เอา
สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
เมื่อนี้แม่น้อยเอิ้น <coughs> ไปซื้อผักมาพี่น้องที่เริ่มปลูกผักใส่อันนี้เลย นี่เลยพี่น้องซื้อผักบัวมาปลูกผักบัวนี่เลยดีเนาะแม่เนาะ
แม่น
นี่เลย
หอมบัว
หอมบัว
หอมรวมน้ำ
หอมบัวหอมรวมพี่น้องที่ปลูก ปลูกใส่สวน เบิ่งแล้วเนาะแบกงัวเขามามันกินบ่แม่ กินแล้วว่างัวกันเนาะ
เออคันบ่อนั่นก็มันมีกินแหละมามาดูลูกมาดู
แหงหนักเนาะ นะ
เสียบใส่เสียบใส่
เอาหักลงเนาะ
เอาหากมันลงเลย
อ๋อ
แกซอยมันแล้วนะ
สวยมันให้มันได้ไว
ให้มันขึ้นไวเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเป็นนานเป็นนานไปสิ อืม
นี่เนาะ
อืม
เอาอารมณ์จะจำเนาะเห็นหัวมันขึ้นมาเนาะ
เด้ก็เฮ็ดนี่เด้นี่นี่ อืม
โอเคมีคนโทรมาพี่น้อง นี่ตัวนี้เนาะแกะซอย
หอมรวมในสิปุ่ม นานนี่หอมรวมเด้อพี่น้องเด้อ น้องนัดเรียนเป็นแถวคือแม่เรียนเด้อลูกเด้อเห็นบ่นะพี่พี่
มา เห็น
เรียนเรียนเรียนกันมาไปห่างๆเด้อลูกเด้อ อันนี้หอมรวมว่าไกลเลยของเฮานั่นน่ะน้องนัดเอา มาเย็บเขามาอีกไหม
นี่พี่น้อง
เอาเย็บมาพี่อีกบ่ได้บ่
มันก็บ่เห็นน้องนัทน้องนัทสิปลูกได้เลย แม่น้อยปลูกอันนี้น้องนัทปลูกอันนี้พี่น้อง
ขอเช็ดหอมรวมก่อน เห็ดเป็นนานเป็นนานไปพี่น้องเอ้ย พอได้ อืม ผักสะระแหน่นี่มันงามได เดี๋ยวมันเป็นห่างนี่
น้องทองเพิ่นเก็บมันนะสักวันพี่น้องเลย เอาเนี้ยก็สักวันนี่แหละ
สิออมหอยได้เมื่อนี้ได้
นี่พี่น้อง
เด้อหาได้นัดเด้อ
ตอนเช้าแล้วก็โหโทษแต่ว่าซื้อบัวมาอยากซื้ออยากได้บัวเลยแม่เอ้ย
เออแม่สิซื้อมาดอกบัวนะ โอ้ยแก้วลกหญ้าลกยุงเด้อลูกเด้อเสียหญ้าเสียยุงเด้อบัดเลิกมา โรงโรงเรียนนะ
นี่พี่น้อง
เด็ก มันเป็นหากนะ มันเป็นหนอเป็นหนออยู่นี่
ข่อยก็มันขึ้นเรื่อย จะเฮ็ดอะไรกันนะ
นี่นี่เลย ใส่หลายคือสารแน่ได้เอาเลย
พี่น้องมาปลูกเนาะ
เออน้อยเนาะมาอยู่ นอนดินบ่เห็นเนี่ย พี่น้อง
เอ๊ะพี่น้อง
เห็ดเลียนเป็นแถวเป็นแถว ลูกเด้อคือแม่เห็ดให้เด้อแล้วละหิวเอาน้ำมาซะใส่ซะใส่ อืมบ่พอน้ำน้ำได้หนึ่งไง
นี่ทางน่ะน้องเมฆหายเนี่ย ไปแล้วน้องเมฆ
เออ น้องนัดพักแม่เบิ่งไหม
<laughs> ค่ะอะไรละ
แม่ก็ยังว่า เดี๋ยวสิพูดอีก สิซื้อหอม ปอกผักบุ้งมาหว่านนะลูกเนาะ
แม่ แต่บ่มีพอได้เก็บเอาเนาะ
ผักบุ้งผักชีลาว กินกับลาบกับ กับข้อยในแซ่บได้ กาดหิน นี่พอได้เก็บกิน
เรียบร้อยของน้องนัทตอนนี้สิไปเอาฝุ่นมาเออบ่แม่น
เอาน้ำมาหดไป
น้ำมา รด
เอาน้ำมาหด หยุดไว้เลยบ่
ยัง จะเปลี่ยนอะไร
โอ้ยเห็ดยังอะนะฮะ
จะเอียงเหีย เรียบร้อยเลยจ้าพี่น้องสวนนี่ก็ ปลูกอันหัวหอมพี่น้องเอ้ย
หอมบัว
หอมบัวส่วนทางแม่น้อยเพิ่นยังปลูกไปแล้ว ปลูกยังแม่น้อยของเจ้านะ
หอมรวม
หอมรวมจ้าของแม่น้อย
ผักเสริมผักสาระแหน่พี่น้องเอ้ย
ขึ้นมาพอดว่างามแล้วเนาะแม่น้อยเนาะ
โอ้ย นี่ไม่ฝุ่น งามแล้วนี่
นี่พี่น้อง ส่วนสวนน่ะยังบ่ได้เฮ็ดหยังจั่งใดสิซื้อนั่นซื้อนี่มาใส่เนาะ
หอม ผักซีลาวแล้วก็ สิขุดอีกสองนาน
คนละครึ่งเนาะ
ขุดอีก นานหนึ่งจะปลูกหอมป้อมเด้
อ๋อ ปลูกบัดนี้หาไปไสมาไสก็อัดประตูและงัวได้เนาะแม่เนาะ
อืมงัวสิเขาเลยอัดประตูเลย
ออกมากินได้พี่น้องเอ้ย
ผักมีสี่ตอ ยันงัวเขามาลุย อืม พอได้เก็บสุกเสริญมาพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะว่าได้ใส่ลาบใส่ก้อย
ผักบัวคือกันนี่เนาะ บ่ได้ไปซื้อได้คันมันใหญ่มันได้กินนี่เนาะแม่เนาะ
อืมลิเอาลิเอา
เอาแต่ใบมัน
ใบมันไปใส่ แก้วใส่ป่น
อันอันที่เขาเป็นเป็นหัวเป็นหยังหา เขาก็ปลูกเป็นหัวเนี่ยบ่รู้มันมีอีกแบบหนึ่ง
หื
ที่แบบเขาขายในตลาดมันเป็นหัวหั้นนะ
แบบเดียวกันนี่แหละ
อ๋อ
เอออันนั้นเอาค่ะแบบผักบัวน้อยก็มี
อืม
แบบหอมบัวน้อยก็มีลูกเอ้ย
บัดนี้ก็รดทุกเช้าเด้อพี่น้อง เนาะแม่น้อยเนาะ
อืม เด้จากนั้นมันก็งามขึ้นมาเลยนี่ หากมันนี่เด้
เดี๋ยวน้องนัทไปปั่นเครื่องอีกก่อนเด้อบัดนี้ น้องนัทปั่นเครื่องพี่น้องเอ้ยเครื่องเสื้อขาวแล้วก็สิซักเกิบ แช่เรียบร้อยแล้ว ปลูกผักแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าบัดนี้แม่น้อยเพิ่นสิออมหอยพี่น้องเอ้ยออมหอยใส่ผักหอมหอยกี้พี่น้อง ไปซื้อมาจากตลาด เท่าไหร่นี่แม่น้อย
ห้าพันกีบ
เออห้าพันกีบหลายอันนี้ไปพูพี่น้อง มีทางตัวนี้อีกอันนี้ก็แม่นหอยหยังนี่แม่ หอยยังนี่
หอยกาบที่เลยนะ
หอยกาบกี้อันนี้เด้ คือกันแม่นบ่
คือกันนะ
เพิ่นสิอ้อมเนาะจ้าพี่น้อง ไฟก็ต้องงัดดังเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยลุกแล้วเบิ่งสวนผักต่อมามันก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วจ้าบัดนี้ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมาปลูกผักยามเช้าค่ะ ลาไปก่อนจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องนัท Tks ด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้น้องนัทด้วยจ้าบ๊ายบาย